มีน้องหลายคนถามมาว่า พี่แก้วอายุหลายแล้วเป็นหยังหน้าก็ยังสวยใสแบบบ่ค่อยมีฝ้ามีกระเลย มีเคล็ดลับอีหยังบอกกันแน่ สิ่งที่สำคัญที่พี่แก้วเฮ็ดก็คือ เน้นการป้องกันบ่เน้นการรักษา นั่นก็คือเฮ็ดจั่งใดบ่ให้หน้าเฮาเป็นฝ้านั่นเองจ้า วิธีแรกที่เฮ็ดก็คือ ใส่ครีมบำรุงผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์สูง ตัวนี้ใส่เช้าใส่แลงสิซอยเฮ็ดให้ผิวของเฮานุ่มชุ่มชื่นได้ และสองโค้ชแก้วหลีกเลี่ยงครีมที่เขาโฆษณาว่า โฆษณาว่าซอยให้หน้าขาวหน้าใสหน้าเด้งเนาะจ้า ครีมพวกเนี่ยส่วนมากมันจะมีสารอันตรายที่มันเฮ็ดให้ผิวของเฮาเนี่ยมันบอบบาง โค้ชแก้วก็เลยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงนั่นเองจ้า อย่างที่สามก็คือทาครีมกันแดดก่อนออกแดด ตรงนี้โค้ชแก้วกะมาเฮ็ดซ่าอยู่จักหน่อยเพราะว่าเริ่มทาครีมกันแดดตอนอายุ สามสิบ อัพแล้ว จังมารู้สึกว่าครีมกันแดดนี่มีประโยชน์ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เฮาแบบบ่ได้ปังป้องกันเลยแม่นบ่และอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะทาครีมกันแดดแล้วก็พยายามคันออกแดดจัดจังซี่เฮาก็ต้องใส่หมวกหรือว่ากางร่มเพื่อป้องกันแสงแดดบ่ให้มากระทบผิวของเฮามากจนเกินไปนั่นเองจ้า และอย่างสุดท้ายเลยอายุหลายขึ้น สี่สิบ อัพแล้วเนี่ย การที่เฮาบำรุงแค่ภายนอกอย่างเดียวมันบ่เพียงพอ พี่แก้วก็เลยต้องหาอาหารเสริมที่มันสิซอยแบบลดการสร้างสีผิวของเฮาแล้วก็ซอยบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอกพร้อม จังพี่แก้วเลือกกินตัวนี้อยู่ ตัวนี้คือ pellax คอลลาเจนเจ็ดระบบในนี้บ่ได้มีแค่คอลลาเจนแค่นั้น แต่มีสารสกัดที่ซอยดูแลผิวถึง ยี่สิบเอ็ด โตเนาะจ้ะ ที่เลือกกินตัวนี้ก็เพราะว่ามันตอบโจทย์ได้ดี นอกจากจะซอยป้องกันบ่ให้ฝ้าขึ้นหน้าของเฮาแล้วค่ะ ในนี้ก็คือมีพายบากที่ซอยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นเฮ็ดให้ฝ้าของเฮาจางลงภายในสองเดือน พี่แก้วก็บ่แม่นว่าตอนแรกบ่มีฝ้าดอกจ้ะก็มีฝ้าอยู่แต่ก็บ่ได้หลายจนบ่ได้หลายแฮงเนาะมีฝ้าอยู่บริเวณตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลย แต่พอมากินตัวนี้ก็คือฝ้าตรงนั้นมันแบบแทบจะมองบ่เห็นแล้ว คันมองไกลๆเนี่ยคนอื่นจะคิดว่าแบบบ่มีฝ้า แต่ว่าคันมองไกลๆแบบเห็นแบบเบิ่งคักๆเลยก็จะเห็นว่ามันยังมีอยู่มันก็จางลงหลายนั่นเองเนาะจ้ะ เพราะว่าฝ้าเนี่ยคันเฮาเป็นแล้วมันบ่สามารถหายไปได้ แต่ว่ามันเฮ็ดให้จางลงได้นั่นเอง พี่แก้วเคยไปฉีดหน้าเพื่อสิฉีดลดฝ้า แต่ว่ามันบ่ประสบความสำเร็จเสียเงินถิ่มซื่อๆเนาะจ้ะ ฝ้าก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่พอมากินตัวนี้ฝ้าหายเรียบค่ะ จนผู้ใดเห็นเขาก็ทักว่าสวยขึ้นจ้า